สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พามาดูบอนสีนะคะนี่ ตรงนี้นะคะก็คือลูกค้าได้สั่งเอาไว้นะคะ ตอนนี้เรากำลังปล่อยของออกนะคะ เพราะว่ามันเริ่มล้นสวนนะคะ อยากปล่อยของเก่าออกและอยากได้ของใหม่มาค่ะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มกดดูเอฟบ่อยมากเลยนะคะ เราก็เลยต้องทำการเอาของเก่านะคะ ออกไปบ้าง เพราะว่าไม้พวกนี้นะคะ เราทำจำนวนไว้เยอะเยอะมากนะคะ บางครั้งเราไม่ค่อยได้ขายเราชอบนะคะ ชอบความชอบส่วนตัวคือชอบผ่าแล้วก็ชอบเก็บชอบดูเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ณตอนนี้มันเยอะมากนะคะ นี่ราคาหลักสิบเราก็มีนะคะ อันนี้เราขายแค่ไม่เท่าไหร่นะคะ50 60อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วแต่ฟอร์ม นี่ก็เป็น เงาะถอดรูปค่ะเพื่อนนี่ก็จะเป็น ผีเสื้อชมพูเพชรพันล้านนี่เพชรพันล้านนี่ก็ยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะ เวลาเขากัดสีนี่มันจะออกแบบคล้ายๆฮกหลงนะคะ จะเป็นสีชมพูกระดูกจะ ออกขาว แต่ว่าถ้าเป็นฮกหลงจะออกกระดูกเขียวนะคะเพื่อน อันนี้ก็อะไรนะ ช้างเผือกใบบัวหรืออะไรไม่แน่ใจนะคะนี่ก็เป็นไม้บ้านๆค่ะเลี้ยงง่าย ๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นมัตสุรีนะคะ หน้าตาจะเหมือนพวกนางพริ้วนะคะ แต่ว่านางพริ้วใบเขาจะบิดๆเบี้ยวๆนะคะ แต่ว่าสีนะคะจะเหมือนกันนะคะ อันนี้คือนางอ๋อไม่ใช่นางพริ้ว อันนี้จะเป็นมัตสุรีค่ะเพื่อนๆนี่ดูสีนะคะ แล้วก็ตัวนู้นจะเป็นเท้าพันตาค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะมีอันนู้นจะเป็น เสือพรานนะคะ เสือพราน แต่ทหารพรานจะเป็นคนละตัวกันนะคะ ใบจะเล็กกว่านะคะนู้นจะเป็นเสือพรานนะคะนี่ก็สั่งไว้เช่นกัน แล้วปักไม้เปลี่ยนดินให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็จะมีจอมทัพค่ะเพื่อนๆ และทางด้านนี้จะเป็นสีหวานๆลูกไม้สีหวานๆนะคะน่ารักน่ารัก ทางนี้จะเป็นนางวาลีค่ะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ อันนี้ก็ ลูกค้า อันนี้ลูกค้าฟิตชื่อมาเลยนะคะ ว่าอยากได้ประมาณนี้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ คัดให้เลยนะคะ อันไหนดินไม่โอเคเราก็เปลี่ยนให้นะคะ ทรงไม่สวยใส่ไม้ให้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเพราะฟาร์มอยากขายอยากได้ของใหม่ค่ะเพื่อน อยากได้ตนะตอนนี้อยากได้ไม้ตระกูลไม้ป้ายไม้ด่าง นี่นะคะอ๋อแล้วจะเป็น โซนนู้นนะคะ อันนู้นก็มีก็รอปักไม้เช่นกันค่ะ นี่แล้วก็เก็บภาพไม้สวยๆของสวนเรานะคะ ที่เราอยากปล่อยตอนนี้นะคะ ก็มีหลายตัวอยู่นะคะ เพราะว่าช่วงนั้นที่ว่าบอนกำลังดัง ๆ มีหลายตัวแล้วก็ทำจำนวนไว้เยอะนะคะ เห็นเขาว่าบอนสีนะคะมีชื่อหรือว่าสายพันธุ์นี่ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ 5-6 พันชนิดได้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาทั้งหมดนี่คิดว่าไม่ไหวนะคะ เลือกเฉพาะตัวที่ชอบนะคะ ส่วนมากจะเน้นเป็นตัวที่เราชอบนะคะเพื่อนๆอันไหนชอบแล้วก็สั่ง FF มานะคะ ตามตลาดนัดเราก็ซื้อนะคะ ซื้อจนโดนบ่นช่วงนี้ ก็ตอนแรกนะคะ เราคิดว่าเราจะหยุดสั่งบอนสีบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็อดไม่ได้นะคะ เพราะว่าดูเฟซดูเพจอะไรต่อมีอะไรเกี่ยวกับบอนสีนี่ทุกวันจริงๆนะคะเพื่อนก็พอเห็นตัวไหนสวยก็อยากได้นะคะ ก็เลยต้องนำของเก่านะคะออกบ้างนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆสำหรับบอนสีสวยๆตัวเก่าๆตัวพื้นๆประมาณนี้นะคะ ก็ยังคงรักบอนสีในตับ รามเกียรติ์ตับพวก ตับเดือนตับจังหวัดตับอะไรอย่างนี้นะคะ ยังชอบอยู่ แต่ก็ตอนนี้ เริ่มขยับมาเป็นไม้ป้ายบ้างนะคะ นี่ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะ กับบอนสีนะคะ ที่เรากำลังจะอาจจะส่งให้ลูกค้านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ